มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ มันเอาแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนผมจนได้ครับปลากดใหญ่ครับโอ้โหครับดูครับ
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
ตัวใหญ่มาก ครับ ปลากดใหญ่ครับโอ
A life worth living is a life with meaning.
้ ยอดครับสุดยอดครับ
I'll do what I love till my heart stops beating.
โอ้สุดยอด มากครับ ปลากดตัวใหญ่
I'm feeding this demon.
ครับ
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
ได้แต้มนะครับได้แต้มแล้ ว ได้แต้มแล้วครับ
Work a job every day till your dreams fade away.
ผม
Like a card, never change, play the game that we say.
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม มีคลิปใส่เบ็ดอีกครับวันนี้ครับ ปักเบ็ดครับปักเบ็ด วันนี้เปลี่ยนเหยื่อครับ หมายเดิมครับ หมายคุ้นหน้าคุ้นตากันครับผม เป็นสระครับเป็นสระติดคลองครับ เป็นฝายใหญ่ๆหน่อยนะครับวันนี้มาปักเบ็ดครับ เบ็ดวันนี้เบ็ดคันนะครับ เบอร์สิบแปดนะครับถือมา สามสิบ สามสิบคันครับ เหยื่อของเราครับเปลี่ยนเหยื่อครับวันนี้ ไม่เอาแล้วเหยื่อไส้เดือนครับ เอาเหยื่อปลาหมอครับ ได้ปลาหมอมาจากพี่ชายนะครับ เอาของไปฝากแกครับวันนั้นอ่ะแกให้ปลาหมอมาครับประมาณสี่สิบตัวครับ ของที่แกชอบครับแกให้ปลาหมอมานะครับ ลองมาปักดูนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้ปลากดไปตัวหนึ่งครับตัวใหญ่มากเลยผมก็เลยมาลองดูนะครับ ฝายนี้ครับ ไปใส่กันเลยครับ การเกี่ยวเหยื่อของเรานะครับ จะเกี่ยวตรงหลังครับ ออกมาหางมันนิดหน่อยครับผม ลุ้น ฝายของเราเนี่ยแหละครับหมายของเราครับผม วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงครับเปลี่ยน control ครับ ใส่ประมาณนี้แหละครับ มาปักเบ็ดด้วยกันครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ คนที่เข้ามารับชมแล้วก็คนที่ ติดตามอยู่แล้วนะครับขอเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับผม มีหมายมีคลิปครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับมาปักเบ็ดครับ เดี๋ยวใส่กันเลยครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศริมสระครับ สระบัวครับเป็นสระบัวครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับน้ำเยอะครับ แต่มองดูก็เงียบๆครับปลาไม่ค่อยขึ้นเลยครับ หรือว่าปลามันขึ้นไปข้างบนแล้วครับลงป่าอ้อยไปวางโครงวางไข่กันแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่อีกครับอีกเหลืออยู่อีกสามหลังครับผม เหลือสามคันครับ สามคันครับเบ็ดครับ ลงมาใส่ ข้างล่างนะครับ จะเป็นคลองนะครับคลองติดฝายที่ผมใส่ครับฝายจะอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวผมเดินลงมาข้างล่างนะครับคลองมันจะเชื่อมกันนะครับ คลองนี้ครับเชื่อมลงไปข้างล่างครับ ข้างล่างผมใส่เมื่อคืนนี้ครับ ที่ได้ปลากดตัวใหญ่ๆนะครับ มันจะมีฝายอีกฝายหนึ่งครับ ตรงนู้น อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นคลองครับน้ำขุ่นครับ คลองเชื่อมกันยาวไปครับข้างบนนี้ก็เชื่อมขึ้นไปข้างบนครับ มันจะเป็นคลองยาวเลยครับเป็นฝายครับ หน้าตีเบ็ดฝรั่งมากเลยครับเนี่ย ทำเลเหมาะเลยครับราวสะพานเลยครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวบอกพิกัดให้ครับเนี่ยสะพานครับ อยู่บนสะพานเลยตีลงมาข้างล่างได้ครับตีหน้าฝายได้ตีข้างล่างได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่กันแล้วครับเหลือสามคันครับสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะมืดค่ำก่อนนะครับ เหยื่อปลาหมอครับวันนี้ครับ มาลองอยู่ดูนะครับเหยื่อปลาหมอ ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ นี่ใส่เสร็จแล้วครับ มาดูบรรยากาศยามเย็นครับแถวบ้านผมครับ ที่สระแก้วครับ จะมีแต่ป่าอ้อยครับส่วนมากครับ อ้อยกำลังเขียวเลยครับ ฝนมานะครับฝนมาแล้วใส่ปุ๋ยทันนะครับ ออกเขียวแล้วครับ ไม่เหมือนโซนบ้านอีสานบ้านผมครับบ้านผม บ้านเกิดนะครับอยู่บน อยู่บนนี่ส่วนมากจะเป็นนาข้าวนะครับ ข้าวนาปีครับ ทำปีเดียวจบ เดินทางกลับบ้านแล้วครับมืดแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูเบ็ดด้วยกันครับตอนกลางคืนครับ ครับสวัสดีตอนเย็นครับ หลังทานข้าวครับ มาดูเบ็ดครับวันนี้ครับ จุดนี้กลางครับสองหลังสุดท้ายครับ จะมีแต้มหรือเปล่านะครับค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มหน่อยๆแล้วครับ มาลุ้นเบ็ดด้วยกันครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ทำคลิปต่อๆไปครับ ของหลังสุดท้ายครับ เหยื่อยังเหมือนเดิมทุกหลังเลยครับ สงสัยจะไม่มีผลงานนะครับค่ำคืนนี้ครับ โอ้โหยังเหมือนเดิมครับ ปลาหมอยังลอยดิ่งเลยครับเนี่ย เบ็ดคันยาวเป็นไงครับ คันยาวก็เหมือนเดิมครับ หลังสุดท้ายครับ สงสัยไม่มีตัวครับวันนี้ ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม สรุปแล้วไม่มีผลงานครับค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับมาดูเบ็ดครับ มาดูเบ็ดด้วยกันนะครับตอนเช้าครับ หลังแรกครับยังไม่ เหยื่อยังเหมือนเดิมครับเหยื่อปลาหมอของเรานะครับ หลังนี้เหยื่อเหยื่อหมดนะครับหลังนี้ ตามลุ้นกันเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เอาเอาแล้วครับเอาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลาอะไรครับลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับลุ้นกันเลยครับ ดูดูครับดูดูดู ว่าปลาอะไรครับ ดูครับผมดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ดครับ ลงน้ำแล้วครับผม ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว ดูดูครับผม มามามาลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกันว่าปลาอะไรครับผมดูครับผมดูดู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตักก่อนครับตักก่อนกระชอนตักก่อนครับ เอากระชอนมาด้วยครับวันนี้ยังดีครับผม เอา ไอ้ลุ้นโอ้ปลากดครับปลากดใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น ได้ลุ้นได้ชมกันแน่ครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหปลากดตัวใหญ่มากเลยครับ กินเหยื่อปลาหมอครับ เหยื่อปลาหมอทำงานแล้วครับหนึ่งแต้มก็มี ความหวังแล้วครับ ถือว่าตัวใหญ่ครับคุ้มมากครับ โอ้ยปลากดใหญ่ครับ มาชมกันครับ ตัวเดียวคุ้มมากครับ คุ้มจริงๆครับ ดูครับผม โอ้โหกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ ได้ตัวเดียวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ขับรถไปจอดฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าใส่ฝั่งโน้นด้วยครับ ทางนี้ไปไม่ได้แล้วครับมันรกครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปดูกันครับฝั่งโน้นนะครับผม ต่อกันเลยครับผม ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ ไปลุ้นด้วยกันครับผม เอ้า ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาบูครับปลาบูปลาบูครับ ปลาบูครับ ปลาบูครับปลาบู บูครับบู แบบที่สองครับปลาบูครับ ปลาบูครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับปลาบู แต้มสองมาแล้วครับ ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับตอนนี้ครับ เหยื่อยังเหมือนเดิมครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม เก็บกลับครับ ไว้ใส่รอบหน้าครับ ปลามีนะครับปลา ตอนเช้านี่ครับ แต่เหยื่อเยอะครับปลาเยอะครับปลาน้อยเยอะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นข้างล่างกันด้วยกันนะครับเหลืออีกสองคันครับ ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ คันยาวก็ไม่ทำงานเลยครับ คันยาวเขานะครับ ปลาไม่เข้าเลยครับ เก็บเหยื่อครับเก็บเหยื่อ จะได้เหยื่อครับหายากครับ ปลาหมอหน้านี้หายากครับ เบ็ดเขาครับ เบ็ดเขาลืมไว้นะครับ ก็เลยปักลองดู เบ็ดยาวครับ เผื่อจะโดนไม่โดนเหมือนกันครับ เบ็ดสั้นเบ็ดยาวก็ไม่โดนเหมือนกัน หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดครับ ไม่โดนครับเหยื่อเหมือนเดิม จบแล้วครับ ดูเบ็ดตอนเช้าครับจบแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คนที่เข้ามารับชมใหม่ แล้วก็เพื่อนๆที่ ติดตามอยู่นะครับ พี่ป้านาอาทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ คนที่เห็นคลิปนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ